สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าไฮยูทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าทรงนี้นะคะ สวยมากนะคะ ลูกค้าทรงนี้นะคะ จะเน้นแบบธรรมชาติ จะไม่ตรงเกินไปแล้วก็จะไม่ลอนนะคะ ลูกค้าตัวนี้แบบจะเป็นลอนคลายๆสไลด์เป็น layer แบบนี้นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะมีหนังศีรษะเทียมกว้างสามารถเปลี่ยนแสกได้นะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นแสกข้างแบบนี้นะคะ ลูกค้าใครที่อยากได้เป็นแสกกลางลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนแสกได้เพราะว่าตัวนี้มีหนังศีรษะเทียมกว้างนะคะ สีที่ใส่อยู่ตรงตอนนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ ลูกค้าจะมีอยู่ด้วยกันสามโทนสีนะคะ ลูกค้านี่นะคะ สีที่สองจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ลูกค้าถ้าเป็นแสกกลางก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าเปลี่ยนแสกได้นะคะ ลูกค้าไหมทนร้อนสูงเลยนะคะ สามารถหนีบนะคะ ทนร้อนได้สูงสุดเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีสีนึงจะเป็นสีน้ำตาลแบบประกายทองแบบนี้นะคะ ลูกค้านี่ตัวนี้ก็เปลี่ยนแสกได้เหมือนกันเลยนะคะ ลูกค้าแบบความยาวกำลังพอดีเลยนะคะ ลูกค้าแบบนี้นะคะ ลูกค้าเน้นธรรมชาติใส่ในชีวิตประจำวันได้เลย ลูกค้าสามารถติดกิ๊บเพิ่มหรือว่าทำทรง อะไรเพิ่มได้นะคะ ลูกค้าทัดหูหรือว่านี่แบบนี้ติดกิ๊บหรืออะไรก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ลูกค้านี่เน้นธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะลูกค้าหรือว่าใครที่ใส่แบบนี้เบื่อๆก็สามารถหนีบตรงได้นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าวันนี้ในคลิปแบบนี้จัดไปเลยนะคะ ลูกค้าเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆกับไหมฟอกแบบนี้นะคะ ลูกค้าธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจไฮยูนะคะ ลูกค้าหรือว่าทาง ไลน์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ แอท ไฮยู แปดแปดแปด หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า แปด สาม หก หนึ่ง สาม ค่ะ